คดีที่เราจะนำมาเล่าให้เพื่อนๆฟังกันในวันนี้ เป็นคดีที่มีความพิศวงอย่างยิ่ง ว่าเด็กคนนี้ได้หายไปไหนและหายไปได้ยังไง เด็กหญิงคนนี้อายุเพียง 3 ขวบเท่านั้นเอง การหายตัวไปของเธอกลายเป็นข่าวใหญ่ที่สุดอันดับ 2 ในรอบ 30 ปีของประเทศอังกฤษ ซึ่งแน่นอนว่าข่าวที่ใหญ่กว่านั้นก็คือข่าวของเจ้าหญิงไดอาน่า และสิ่งที่น่าเหลือเชื่อของเรื่องนี้ก็คือ ตำรวจทั้งประเทศได้พลิกแผ่นดินเพื่อที่จะตามหาหนูน้อยคนนี้ และสื่อมวลชนก็ช่วยประโคมข่าวอย่างหนักทุกวัน แต่กลับไม่มีใครเจอเธอเลยแม้แต่ร่องรอย ต่อมาใน 13 ปีก็มีการพบเบาะแสใหม่ที่มันอาจนำไปสู่การคลี่คลายคดีปริศนานี้ได้ เรื่องราวของคดีนี้จะเป็นยังไงนั้น รอติดตามฟังกันในคลิปนี้ได้เลยค่ะ แต่เหมือนเดิมนะคะ ก่อนที่จะเข้าไปฟังกัน อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และก็คอมเมนต์เล็กน้อยเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ เรื่องราวของคดีนี้เริ่มต้นที่ครอบครัวแมคเคนค่ะ เจอร์รี่แมคเคน แพทย์ชาวสกอตแลนด์ที่เชี่ยวชาญเกี่ยวกับโรคหัวใจ โดยเจอร์รี่เนี่ยเขาก็ได้ไปพบรักกับเคทฮีลี แพทย์หญิงชาวอังกฤษ หลังจากนั้นพวกเขาก็คบหาดูใจกันได้จนมีระยะเวลา 5 ปีก็ตัดสินใจที่จะแต่งงานกัน แล้วทั้งคู่ก็พากันย้ายครอบครัวมาตั้งรกรากอยู่ที่เมืองเลสเตอร์ของประเทศอังกฤษนั่นเอง และหลังจากที่พวกเขาย้ายได้มาระยะหนึ่ง ในปีคริสตศักราช 2003 พวกเขาก็มีลูกสาวคนแรกที่ชื่อว่าแมดเดลีน แมคเคน โดยเธอมีชื่อเล่นว่าแมดดี้ หลังจากนั้นในอีก 2 ปีต่อมาในปีคริสตศักราช 2005 พวกเขาก็มีลูกแฝดชายหญิงอีกคู่หนึ่งที่ชื่อว่าชอนและเอมิลี่ ครอบครัวแมคเคนเนี่ยมีด้วยกันทั้งหมด 5 คนก็คือพ่อ แม่ ลูกสาวคนโตและน้องแฝดอีก 2 คน ทั้ง 5 คนนั้นก็ใช้ชีวิตอย่างปกติสุขด้วยดี และด้วยความที่พ่อแม่เนี่ยเป็นหมอทั้งคู่ พวกเขาเนี่ยจึงไม่มีปัญหาในเรื่องรายได้เลย ทำให้ฐานะของครอบครัวแมคเคนเนี่ยถือว่าเป็นครอบครัวที่มีฐานะมั่นคงดีในสังคมของประเทศอังกฤษ ต่อมาในวันที่ 28 เมษายน ปีคริสตศักราช 2007 ครอบครัวแมคเคนได้เดินทางไปพักผ่อนเที่ยวฮอลิเดย์กันที่บ้านพักต่างอากาศในประเทศโปรตุเกสที่ชื่อว่าปลายาดาลุด พร้อมกับเพื่อนๆที่เป็นกลุ่มแพทย์อีกกลุ่มหนึ่ง นี่ถือเป็นทริปขนาดใหญ่เลยเพราะมีผู้ใหญ่ไปด้วยกัน 9 คนและเด็กๆอีก 8 คน แต่ละครอบครัวนั้นก็เอาลูกของตัวเองมาเที่ยวด้วยกัน โดยที่ทุกครอบครัวเนี่ยก็นอนพักด้วยกันที่โรงแรมโอเชียนคลับและห้องพักก็จะอยู่ติดๆกัน และครอบครัวแมคเคนได้อยู่ที่ห้อง 5A เป็นห้องที่อยู่ใกล้กับถนนมากที่สุด ในการเดินทางท่องเที่ยวครั้งนี้ทุกอย่างผ่านไปด้วยความปกติ มีความสนุกสนานในการท่องเที่ยวเด็กๆเล่นกันเฮฮาปาจิงโกะ จนกระทั่งวันที่ 3 พฤษภาคม ปีคริสตศักราช 2007 ในช่วงเย็นนั้นคุณแม่เคทก็ยังพาลูกๆไปว่ายน้ำที่สระและถ่ายรูปแมดดี้ ทุกอย่างเหมือนจะไม่มีอะไร จนเวลาล่วงเลยไปถึงประมาณ1 ทุ่ม คุณแม่จึงได้พาลูกๆทั้ง3เนี่ยมาเข้านอน จากนั้นเวลา 2 ทุ่มครึ่งเมื่อเห็นเด็กๆหลับแล้ว เจอรี่และเคทจึงได้เดินออกมาที่ห้องทานอาหารที่ร้านทาปาสซึ่งมันอยู่ใกล้กับห้องพักแค่ 55 เมตรเท่านั้นเอง ซึ่งมีเพียงแค่สระว่ายน้ำกั้นระหว่างห้องพักและห้องอาหาร โดยบนโต๊ะอาหารในวันนั้นก็มีผู้ใหญ่ทั้ง 9 คนมานั่ง enjoy dinner ด้วยกัน และตกลงกันว่าในทุกๆครึ่งชั่วโมง จะต้องมีผู้ใหญ่1คนเดินไปเช็คความเรียบร้อยของลูกๆ เหมือนกับทุกๆคืนที่ผ่านมา ซึ่งพวกเขาทำแบบเดียวกัน และมันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรทุกอย่างก็ปกติสุขดี จนกระทั่ง เวลาประมาณ 3 ทุ่ม 5 นาที คุณพ่อเจอรี่เป็นคนเดินไปเช็ครอบแรก เด็กทุกคนยังนอนหลับปกติดี จากนั้นจึงเดินกลับไปที่ร้านอาหาร จากนั้นอีกครึ่งชั่วโมง เวลาประมาณ 3 ทุ่มครึ่งคุณแม่เคทแม่ของแมดดี้ได้เดินไปเช็คบ้าง แต่แมทธิวโอฟิลคนในกลุ่มอีกรายบอกว่าเดี๋ยวเขาจะไปดูให้เอง ซึ่งแมทธิวเนี่ยเช็คลูกของตัวเองก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร จากนั้นแมทธิวจึงเดินลงมาที่ห้อง 5A ซึ่งเห็นว่าห้องเนี่ยเงียบๆแล้ว จึงเข้าใจว่าเด็กๆคงจะหลับปุ๋ยกันอยู่ เขาจึงไม่ได้เปิดประตูเข้าไปดูด้านในว่าเด็กๆยังอยู่ดีกันหรือเปล่า ต่อมาในเวลา 4 ทุ่มแม่เคทแม่ของแมดดี้เดินไปเช็คเอง รอบนี้เธอเดินไปเช็คที่ห้อง 5A ก่อน เธอเปิดประตูเข้าไปดู และก็เดินเข้าไปในห้องปรากฏว่าแมดดี้ไม่ได้อยู่ในห้องแล้ว หน้าต่างก็ถูกเปิดกว้างอยู่ จังหวะนั้นใจแม่คงหล่นไปอยู่ที่ตาตุ่มแล้ว เธอตกใจและกรีดร้องเสียงดังพร้อมกับวิ่งกลับมาที่ร้านอาหารแล้วตะโกนว่า ลูกฉันหายไป แมดเดเลียหายไป มีใครมาเอาเธอไปจากนั้นทุกคนก็รีบไปแจ้งที่ reception ให้โทรหาเจ้าหน้าที่ตำรวจในทันที และในขณะเดียวกันนั้นเอง บรรดาพวกผู้ใหญ่ และพนักงานรีสอร์ทต่างก็พากันรีบออกค้นหาบริเวณรอบๆ เพราะคิดว่าเด็กน้อยอาจจะเดินออกไปใกล้ๆนี้เองก็ได้ เพราะแมดดี้เนี่ยก็อายุ 4 ขวบแล้ว เธอก็โตประมาณหนึ่งสามารถเดินเล่นหรือออกมาวิ่งเล่นเองได้ จากนั้นในเวลา 5 ทุ่ม 10 นาที เจ้าหน้าที่ตำรวจก็เดินทางมาถึงที่เกิดเหตุแต่ตำรวจโปรตุเกสเนี่ยก็นิ่งนอนใจมากเกินไปเพราะไม่คิดว่ามันจะเป็นปัญหาใหญ่ แต่พวกเขาพลาด Golden Hour หรือช่วงเวลาล้ำค่าในการจับกุมคนร้ายไปโดยทฤษฎีที่เชื่อว่าถ้ามีการออกค้นหาอย่างจริงจังใน 2 ชั่วโมงแรกเนี่ยเราจะพบเด็กที่หายและก็มีโอกาสที่จะเจอตัวมากที่สุดด้วย แต่ถ้าผ่านช่วงเวลานี้ไป มันจะเป็นการเปิดช่องให้คนร้ายเอาตัวรอดไปได้ แต่ตำรวจโปรตุเกสนั้นก็ไม่ยอมที่จะค้นหาในบ้านแบบหลังต่อหลัง แต่ใน 10 โมงเช้าของวันรุ่งขึ้นเนี่ย ตำรวจโปรตุเกสก็ไปใช้วิธีการปิดถนนห้ามเข้าออกเมืองแทน แต่ไม่มีการตั้งด่านที่พรมแดนระหว่างประเทศ ซึ่งถ้าหากมีการลักพาตัวเกิดขึ้นจริง และคนร้ายคิดจะหนีออกจากจุดเกิดเหตุ ตอนนี้ก็คงพาตัวแมดดี้ไปไกลมากแล้วต่อมาก็ได้มีการสืบสวนขอข้อมูลจากคนที่อยู่ในที่เกิดเหตุ โดยเจนเทนเนอร์ หนึ่งในกลุ่มผู้ใหญ่ที่นั่งกินข้าวอยู่ด้วยกันเนี่ยก็เล่าว่า เธอเห็นผู้ชายคนหนึ่งอุ้มเด็กผู้หญิงตอนเวลาประมาณ 3 ทุ่ม 15 นาที แต่เธอนั้นเห็นหน้าไม่ชัด และก็ไม่รู้ว่าเด็กคนนั้นคือแมดดี้หรือเปล่า ในตอนนั้นเธอไม่ได้ใส่ใจอะไร เพราะคิดว่าชาวบ้านเนี่ยอาจจะอุ้มลูกอยู่ก็ได้ จากนั้นเธอก็กลับมาทานข้าวต่อ ซึ่งพอแมดดี้หายไป เธอก็นำข้อมูลเนี้ยบอกต่อกับตำรวจอีกทีหนึ่ง และการหายตัวของแมดดี้ก็สร้างความสนใจให้กับทั่วทั้งยุโรปเป็นอย่างมาก โดยบรรดาผู้ปกครองเนี่ยต่างก็พากันคิดว่าการที่เราจะพาครอบครัวออกไปเที่ยวเมืองต่างอากาศเนี่ยมันควรจะมีความปลอดภัยสูงหรือเปล่า แถมลูกๆก็ยังนอนอยู่ในโรงแรมด้วย แล้วมีคนมาปลุกลุกพาตัวไปได้ยังไงถึงที่ห้อง ความปลอดภัยของโรงแรมมันคืออะไรกันแน่ ทำไมคนนอกถึงเดินเข้ามาถึงห้องได้และในขณะเดียวกันนั้นเอง บรรดาสื่อต่างๆก็พากันรุมโจมตีตำรวจโปรตุเกสที่ทำงานได้อย่างไร้ประสิทธิภาพมาก ตอนนี้สื่อมวลชนหลายร้อยชีวิตต่างบุกมาทำข่าวกันที่เมืองปลายาดาลุส นั่นทำให้ตำรวจโปรตุเกสเนี่ยต้องเร่งหาคนร้ายในคดีนี้ให้มันเร็วที่สุดเพื่อที่จะกู้ชื่อเสียงกลับมา และในที่สุดพวกเขาก็ได้ตัวผู้ต้องสงสัยคนแรกที่มีชื่อว่าโรเบิร์ตมูลัสคนคนนี้เป็นชาวโปรตุเกสเชื้อสายอังกฤษอายุ 34 ปี ซึ่งนายโรเบิร์ตคนนี้เนี่ยเขาก็อาศัยอยู่ในเมืองปลายาดาลุสด้วย และด้วยความที่เป็นคนโปรตุเกสมีเชื้อสายอังกฤษทำให้โรเบิร์ตเนี่ยเขาเข้ามาช่วยเหลือครอบครัวแมคเคนโดยการเป็นล่าม ในการแปลสื่อสารกับสื่อมวลชนและก็ตำรวจ เพราะเขาสามารถพูดโปรตุเกสได้อย่างคล่องแคล่ว แต่การเอาตัวเข้ามาอยู่ใกล้ชิดกับผู้เสียหายมากเกินไปแบบเนี้ยและนายโรเบิร์ตยังเป็นคนนอกอีกด้วย ทำให้มันดูน่าสงสัยมาก และมันมีหลายคดีที่ฆาตกรเนี่ยชอบกลับมาดูผลงานตัวเอง และก็ทำเป็นอยู่ใกล้ชิดกับครอบครัวของเหยื่อ เลยทำให้นายโรเบิร์ตมูลัสกลายเป็นผู้ต้องสงสัยคนแรกไป แต่เมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจไปสืบหาหลักฐานจริงๆจังๆก็พบว่ามูลัสหรือโรเบิร์ตมูลัสเนี่ยเขาไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีนี้อย่างแน่นอน เพราะเขานั้นมีที่อยู่ชัดเจนและเขาต้องการจะช่วยเหลือครอบครัวของเหยื่อเท่านั้นเอง เลยทำให้ตำรวจต้องยกเลิกสถานะผู้ต้องสงสัยออกอย่างเป็นทางการ และด้วยความที่แมดดี้นั้น เธอเป็นเด็กผู้หญิงที่มีหน้าตาน่ารักน่าเอ็นดู และครอบครัวแมคเคนก็เป็นครอบครัวที่อยู่ในระดับชนชั้นกลางของสังคม พอด้วยความที่สามีและภรรยาคู่นี้เป็นหมอด้วยกันทั้งคู่ทำให้คนอังกฤษทั้งหลายเนี่ยก็รู้สึกว่าสงสารครอบครัวนี้เป็นอย่างมากเลย ที่หมอเนี่ยคอยอุทิศตัวเองช่วยเหลือสังคมช่วยเหลือคนอื่น แต่ต้องมาเจออะไรแบบนี้ เลยทำให้ประชาชนชาวอังกฤษเนี่ยออกมาส่งกำลังใจให้ครอบครัวแมคเคนอย่างล้นหลามเลย หรือแม้กระทั่งการแข่งขันเตะบอลพรีเมียร์ลีกเนี่ยนักบอลหลายทีมก็ลงสนามพร้อมกับใส่เสื้อรูปแมดดี้ ดารานักแสดงหลายคนก็ประกาศตัวพร้อมให้ความช่วยเหลือกับครอบครัวแมคเคน แม้กระทั่งนายกรัฐมนตรีของประเทศอังกฤษในตอนนั้นก็ยังออกมากระตุ้นให้ฝั่งโปรตุเกสเนี่ยเล็งหาตัวแมดดี้ให้เจอโดยเร็วที่สุด หลังจากนั้นเวลาก็ผ่านไปประมาณ 12 วัน การค้นหาตัวแมดดี้เนี่ยมันก็ไม่ได้มีอะไรคืบหน้าเลย เพราะตำรวจโปรตุเกสเนี่ยทำงานกันช้ามาก ดังนั้นครอบครัวของแมดดี้จึงได้ประกาศที่จะจ้างนักสืบเอกชน เพื่อออกตามหาตัวลูกสาวด้วยตัวเอง ในวันที่ 15 พฤษภาคม ปีคริสตศักราช 2007 พวกเขาจึงตั้งกองทุนที่มีชื่อว่ากองทุนแมดเดลีน และก็ได้รับเงินสนับสนุนอย่างล้นหลามเลย เหล่าเซเลบคนดังแม้กระทั่ง J.K. Rowling นักเขียนแฮร์รี่พอตเตอร์ก็ร่วมบริจาคเงินเข้ามาด้วย ซึ่งรวมแล้วได้เงินประมาณ 1.8 ล้านปอนด์ด้วยกัน นักสืบเอกชนที่จ้างมาหลายรายก็ลงพื้นที่เพื่อจะสืบหา และก็ตามหาตัวแมดดี้ให้เจอ แต่แล้วมันก็ไม่ได้อะไรเป็นชิ้นเป็นอันเลย ส่วนทางตำรวจน่ะเหรอ ก็สืบสวนต่อไป แต่ก็ไม่พบหลักฐานอะไรเกี่ยวกับคนร้ายเลย ไม่พบแม้กระทั่งรอยนิ้วมือหรือเส้นผม คนร้ายคงทำงานเป็นมืออาชีพมาก หลังจากนั้นเวลาก็ผ่านไปได้1เดือน ตอนนี้สถานการณ์เริ่มพลิกผันแล้ว เพราะว่าสื่อในยุโรปก็เริ่มตั้งคำถามว่าคนร้ายตัวจริงคือพ่อกับแม่เองหรือเปล่านะ เพราะตามทฤษฎีแล้วเวลามีเรื่องเลวร้ายเกิดขึ้นกับเด็ก คนร้ายส่วนใหญ่ก็จะมีความสนิทสนมใกล้ชิดกับเด็กคนนั้น ดังนั้นในตอนนี้ตำรวจเนี่ยจึงเริ่มเบนความสนใจมาที่ตัวพ่อและแม่แทนแล้ว ทางด้านสื่อมวลชนก็พยายามช่วยกันเสนอทุกทฤษฎีของความเป็นไปได้ แม้บางอันนั้นมันอาจจะดูเลื่อนลอยมากไปก็ตามอย่างเช่น นิตยสารหนึ่งในโปรตุเกสก็ลงบทความที่ชื่อว่า A Pact of Silence หรือวิเคราะห์ได้ว่าผู้ใหญ่ทั้ง 9 คนเนี่ยจริงๆอาจจะรู้เรื่องการตายของแมดดี้ตั้งแต่แรก แต่ทั้งหมดก็ช่วยกันวางแผนเพื่อกลบเกลื่อนคดีทำเป็นว่าเด็กหาย และทั้งหมดก็ร่วมกันลงสัญญาว่าจะไม่เปิดเผยความลับนี้ออกไป ซึ่งถ้าฟังแล้วทฤษฎีนี้อาจจะดูประหลาดไปหน่อย แต่ส่วนหนึ่งก็ต้องยอมรับว่าพ่อแม่เองเนี่ยก็มีข้อให้ชวนสงสัยอยู่เหมือนกัน เพราะในวันเกิดเหตุ พวกเขาสามารถจ้างพี่เลี้ยงของโรงแรมไปอยู่กับลูกๆได้ แต่พวกเขาก็ไม่ทำ โดยครอบครัวแมคเคนอธิบายว่า ที่ผ่านมา 5 คืนก่อนเนี่ยกิจวัตรก็เป็นแบบเดิมซ้ำๆ คือพอกล่อมลูกนอนแล้ว ทั้ง 9 คนก็จะออกมากินอาหารมาดินเนอร์ปาร์ตี้มานั่งคุย enjoy สนุกสนานกันที่ร้านแห่งนี้ แล้วร้านอาหารมันก็อยู่ในโรงแรมด้วย เดินออกมาจากห้องพักเนี่ยแค่นาทีเดียวเอง มันใกล้มากมีแค่สระว่ายน้ำกั้นเท่านั้น จึงไม่มีเหตุผลอะไรที่จะต้องไปจ้างพี่เลี้ยงมาดูแลเลย และอีกข้อสงสัยหนึ่งก็คือ เตียงนอนที่แมดดี้เธอนอนในคืนก่อนที่เธอจะหายไปนั้น เตียงข้างๆ ก็เป็นเตียงที่น้องสาวน้องชายฝาแฝดเธอนอนหลับอยู่ โดยที่เด็กน้อยทั้งสองเนี่ยก็หลับแบบไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลย แม้พี่สาวจะหายไปทั้งคน ซึ่งมันหมายความว่าถ้ามีคนร้ายเข้ามาลักพาตัวแมดดี้จริงๆ เขาจะต้องทำทุกอย่างแบบเงียบเชียบและแนบเนียนมากๆ ซึ่งมันเป็นไปได้หรอ ที่จะมีคนร้ายแบบนั้นอยู่ในเมืองปลายาดาลุส และก็ยังมุ่งเป้าไปหาแค่แมดดี้คนเดียวเท่านั้น มันดูแปลกไหมคะทุกคน และแล้วสถานการณ์มันก็พลิกกลับค่ะ เพราะว่าตอนนี้ทางการของโปรตุเกสเนี่ยก็ตั้งให้พ่อแม่ของแมดดี้กลายเป็นผู้ต้องสงสัย และพอพวกเขารู้ว่าตัวเองนั้นได้กลายเป็นผู้ต้องสงสัยแล้ว ทั้งเจอรี่และเคทนั้นพวกเขาก็บินกลับประเทศอังกฤษโดยทันที โดยมีทีมกฎหมายแนะนำว่าให้ทำแบบนี้ เพราะหากอยู่โปรตุเกสต่อไป อาจจะโดนยัดข้อหาและติดคุกก็ได้ และถ้าอยู่ในคุกใครล่ะ จะเดินเรื่องเพื่อค้นหาแมดดี้ ซึ่งมันก็กลายว่าพอพวกเขานั้นบินกลับประเทศอังกฤษแล้ว ครอบครัวแมคเคนก็ยิ่งถูกสื่อประโคมข่าวหนักกว่าเดิมอีกว่ามีสิทธิ์ที่จะเป็นคนร้ายตัวจริง สื่อมวลชนในตอนนี้ก็ทำข่าวกันอย่างบ้าคลั่ง แต่ละสื่อนั้นก็นำเสนอทฤษฎีสุดโต่งมากมาย ไม่ว่าจะมีหลักฐานหรือไม่มี ก็เสนอข่าวออกไปก่อนก็แล้วกัน เพื่อที่จะให้มียอดขายหนังสือพิมพ์เนี่ยสูงที่สุด และในทุกๆวันก็จะมีสื่อมวลชนนับร้อยชีวิตไปดักรอที่หน้าบ้านของแมทเคน จนกระทั่งเจอรี่และเคท รวมไปถึงลูกแฝดของพวกเขาใช้ชีวิตยากลำบากมากขึ้น ตรงจุดนี้ประชาชนส่วนใหญ่ก็ต่างเห็นใจสองสามีภรรยาคู่นี้ โดยชาวบ้านรายหนึ่งก็ออกมากล่าวว่าลำพังแค่ลูกเขาหายไปเนี่ย มันก็ทุกข์ทรมานใจจะแย่อยู่แล้ว อยู่ๆก็ต้องมาตกเป็นจำเลยของสังคมอีก โดนกล่าวหาว่าเป็นฆาตกรฆ่าลูกตัวเอง ซึ่งถ้าพ่อแม่เขาไม่ได้ทำจริงๆ บรรดาสื่อมวลชนทั้งหลายเนี่ยจะออกมารับผิดชอบกับการนั่งเทียนเขียนข่าวของตัวเองกันว่ายังไง กลับไปที่การสืบสวนกันบ้าง เพราะว่าคดีการหายตัวของเด็กหญิงแมดดี้เนี่ยถือว่าเป็นคดีปริศนามาก เพราะว่าตำรวจเนี่ยไม่ค้นเจออะไรเลย ไม่พบหลักฐาน ไม่เจอ DNA ของคนร้าย ภาพวงจรปิดจากโรงแรมก็ไม่มีอะไรปรากฏ แต่จะเชื่อมโยงให้พ่อกับแม่เนี่ยเป็นคนร้ายท่าเดียว ซึ่งดูจากไทม์ไลน์ของเวลามันก็ไม่น่าจะเป็นไปได้เช่นกัน สุดท้ายก็มีทฤษฎีที่มีแนวโน้มจะเป็นไปได้มากที่สุดออกมานั่นก็คือ คนร้ายนั้นอาจจะซุ่มดูสถานการณ์อย่างน้อย 2-3 วันก่อนเกิดเหตุ เพราะเขารู้ว่ากิจวัตรของครอบครัวแมคเคนเนี่ยก็จะทำเหมือนกันในทุกๆวัน นั่นก็คือตอนหัวค่ำพวกเขาจะส่งลูกน้อยเข้านอน หลังจากนั้นก็จะออกไปกินข้าวที่ร้านเดิมๆในเวลา 2 ทุ่มครึ่ง ในช่วงเวลานั้นเอง คนร้ายอาจจะโฉบเข้ามาเอาตัวแมดดี้ไป ในทันทีที่พ่อกับแม่นั้นออกไปกินข้าว และอาจจะมีการวางยาให้แมดดี้ด้วยเพื่อให้แมดดี้นั้นสลบไป ไม่ให้ส่งเสียงร้อง ไม่ให้เสียงดัง เพราะว่าไม่งั้นเด็กแฝดทั้งสองอาจจะตื่นขึ้นมาก็ได้ หลังจากนั้นเมื่อคนร้ายได้ตัวแมดดี้ไปแล้ว เขาก็อาจจะขับรถข้ามประเทศไปเลย เพราะว่าโปรตุเกสเนี่ยไม่ได้ตั้งด่านสกัดอะไรในสหภาพยุโรปจึงสามารถขับรถถึงกันได้หมด คนร้ายอาจจะไม่ใช่คนในพื้นที่ก็ได้ แต่อาจจะเป็นนักท่องเที่ยวที่มีรสนิยมใคร่เด็ก เพราะเมื่อเขาเห็นความน่ารักน่าชังน่าเอ็นดูของแมดดี้แล้วก็อาจจะเล็งเป้าหมายเอาไว้ในทันที แต่ก็ต้องรอดูสถานการณ์ 2-3 วันก่อน แล้วจึงตัดสินใจบุกเข้ามาขโมยตัวเด็กน้อยไป หลังจากนั้นก็ขับรถหนีออกจากโปรตุเกสไปในทันที และแล้วเรื่องราวการหายตัวไปของแมดดี้ก็ผ่านล่วงเลยไปถึง 4 ปี โดยไม่มีหลักฐานอะไรของแมดดี้โผล่มาให้เห็นเลย แต่มันก็ไม่เพียงแค่นั้นค่ะ เพราะว่า 4 ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็ไม่เคยเห็น ไม่มีใครเจอเธออีกเลย แม้ว่าใบหน้าของแมดดี้เนี่ยจะถูกแปะอยู่บนใบปลิวไปทั่วยุโรปขนาดนั้น ดังนั้นในปีคริสตศักราช 2011 รัฐบาลของสหราชอาณาจักรหรือประเทศอังกฤษจึงตัดสินใจนำทีมสืบสวนลงไปช่วยในคดีนี้ แต่สุดท้ายก็เหลวไม่เป็นท่า เพราะว่าไม่เจออะไรที่มันเป็นชิ้นเป็นอันเลย ทางด้านพ่อแม่ของแมดดี้นั้นพวกเขาก็ยังคงไม่หมดหวังโดยคิดว่าลูกสาวอาจจะถูกจับตัวไปอยู่ที่ไหนสักที่หนึ่งก็ได้ แล้ววันหนึ่งก็อาจจะได้เจอกันอีกครั้ง ในทุกๆปีเจอรี่และเคทก็จะทำกราฟิกที่บอกว่าถ้าแมดดี้นั้นยังมีชีวิตอยู่ ตอนนี้หน้าตาของเธอจะเป็นยังไง ตราบใดที่ยังไม่เจอศพ พวกเขาก็ยังคาดหวังอยู่เสมอว่า ลูกยังคงต่อสู้อยู่ที่ไหนสักแห่งหนึ่ง เพื่อที่จะกลับมาหาพวกเขา เพราะในอดีตที่ผ่านมานั้นมีคดีลักพาตัวเด็กอยู่หลายเคสด้วยกัน และเด็กที่โดนจับขังไว้ก็สามารถเอาชีวิตรอดกลับมาได้ และก็มาเจอหน้าพ่อกับแม่อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งครอบครัวแมคเคนนั้นก็หวังว่าพวกเขาจะเป็นหนึ่งในผู้โชคดีแบบนั้นเช่นกัน ในขณะเดียวกันคดีของแมดดี้นั้นก็ทำให้สื่อมวลชนของประเทศอังกฤษโดนตั้งคำถามว่า เรื่องการนำเสนอข่าวอย่างรวดเร็ว ประเด็นอะไรก็ได้ ไม่ว่าจะจริงหรือไม่ก็อาจประโคมข่าวเพื่อยอดขายของหนังสือพิมพ์ โดยไม่ได้สนใจถึงความรู้สึกใครเลยทำให้สุดท้ายแล้วครอบครัวแมคเคนต้องฟ้องศาลและหนังสือพิมพ์ Daily Express และ Daily Star ก็ต้องลงหน้าหนึ่งเพื่อแสดงคำขอโทษอย่างเป็นทางการ กับครอบครัวของหนูน้อยแมดดี้ครอบครัวแมคเคนเพราะการนำเสนอข่าวแบบชี้นำของสื่อประเทศอังกฤษนี้เองที่พุ่งเป้าไปที่ครอบครัวแมคเคนว่าเขานั้นฆ่าลูกตัวเอง นอกจากจะทำให้สังคมนั้นตั้งคำถามกับเจอรี่และเคทแล้ว มันยังทำให้กระบวนการสืบสวนมีความไขว้เขวอีกด้วย เพราะแทนที่ตำรวจเนี่ยจะพุ่งเป้าไปหาตัวคนร้าย แต่กลับมาใช้ทรัพยากรเนี่ยโฟกัสที่พ่อแม่ของเด็กแทน ซึ่งสุดท้ายก็ค้นพบว่ามันไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับการสูญหายครั้งนี้ของเด็กหญิงแมดดี้เลย หลังจากนั้นเวลาก็ผ่านไป 13 ปีด้วยกัน ตลอดช่วงทศวรรษที่ผ่านมาก็ยังคงมีการสืบหาตามหาตัวแมดดี้อยู่เรื่อยๆ แต่มันก็ถึงทางตันในทุกทีก็คือคว้าน้ำเหลวในทุกครั้ง แต่แล้วก็มีความหวังจุดประกายใหม่ขึ้นมา ในวันที่ 3 มิถุนายน ปีคริสตศักราช 2020 ที่ประเทศเยอรมนีสำนักงานอัยการเมืองบราวชไวพวกเขากำลังสืบสวนชายชาวเยอรมันคนหนึ่งที่มีอายุ 43 ปี โดยชายคนนี้มีชื่อย่อว่าคริสเตียนบี ซึ่งชายคนนี้มีแนวโน้มว่าอาจจะเกี่ยวพันกับคดีของแมดเดลีนหรือหนูน้อยแมดดี้แมคเคน ชายคนนี้ติดคุกโทษฐานข่มขืนนักท่องเที่ยวชาวอเมริกัน และพอพ้นคุกมาก็พบว่านายคริสเตียนบีคนนี้เนี่ยเคยมีประวัติล่วงละเมิดทางเพศเด็ก2คนด้วยกันถือเป็นอาชญากรที่มีความชำนาญมากๆ และขณะที่ความเชื่อมโยงของคดีนั้นก็คือชายเยอรมันรายเนี้ยหรือนายคริสเตียนบีเนี่ยเขาเคยไปตั้งรกรากอยู่บริเวณปาลาสดาลุส และในช่วงวันเกิดเหตุนี้เอง เขาก็อยู่ห่างจากโรงแรมของแมดดี้แค่ 2-3 กิโลเมตรเท่านั้น ซึ่งก็แปลได้ว่านายคริสเตียนบีเนี่ยเขามีความชำนาญเรื่องพื้นที่เป็นอย่างดี และยิ่งไปกว่านั้นหลังวันที่เกิดเหตุ1วันนายคริสเตียนบีก็ได้ขายรถยนต์จากัวให้กับคนอื่น แล้วก็รีบอพยพย้ายออกจากโปรตุเกสอย่างผิดสังเกตมากๆ และหลังจากมีการสืบสวนอัยการที่เยอรมันก็ระบุว่าคริสเตียนบียอมรับว่าก่ออาชญากรรมกับเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆ แต่อย่างไรก็ตามก็ยังไม่สามารถสรุปได้ว่าเด็กผู้หญิงคนนั้นเนี่ยคือแมดเดลีนหรือแมดดี้จริงๆไหม เพราะตามข่าวที่เราหามาได้เนี่ยยังอยู่ในขั้นตอนการลงรายละเอียดสืบสวนกันอยู่ และสำหรับการสืบสวนเสาะหาตลอด 13 ปีที่ผ่านมาของครอบครัวแมคเคนกับรัฐบาลสหราชอาณาจักรหรือประเทศอังกฤษเนี่ยก็ใช้เงินในการสืบสวนคดีนี้รวมแล้วมากกว่า 11 ล้านปอนด์ด้วยกัน ทำให้คดีการหายตัวไปของแมดดี้กลายเป็นคดีเด็กหายที่ใช้งบมากที่สุดในประวัติศาสตร์ และก็ยังถือว่าการมีผู้ต้องสงสัยรายใหม่นายคริสเตียนบีในครั้งนี้เนี่ยก็มีแนวโน้มที่จะเจอความจริงมากที่สุดแล้ว และจากเหตุการณ์ที่โปรตุเกส ถ้าแมดดี้เธอยังมีชีวิตอยู่ในตอนนี้ เธออาจจะอายุ 17 ปีแล้ว และครอบครัวแมคเคนก็ต้องการได้รู้ว่าลูกสาวของพวกเขานั้นเป็นยังไงบ้าง ไม่ว่าจะมีชีวิตอยู่ หรือไม่อยู่แล้วก็ตาม เพราะว่าพวกเขานั้นก็ได้ทำใจกันไว้แล้ว แต่สิ่งที่พ่อแม่ของแมดดี้ต้องการมากที่สุดนั้นก็คือความจริง ว่าวันนั้นมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ และก็เช่นเดียวกันกับคนทั้งโลกที่อยากรู้ว่าทำไมถึงไม่สามารถหาตัวเด็กน้อยเพียงคนเดียวนี้เจอได้ แมดเดลีน แม็คแคน เธออยู่ที่ไหนกันแน่ และนี่คือปริศนาเด็กหายที่ไม่มีใครรู้ความจริงเลยจนถึงวันนี้ เรื่องราวของแมดดี้ก็จบลงที่ตรงนี้นะคะ เราจะมาสรุปคดีนี้ให้ฟังกันสั้นๆ การหายสาบสูญหรือการหายตัวไปของเด็กน้อยวัย 3 ขวบที่มีชื่อว่าแมดเดลีน แม็คแคน ซึ่งถือว่าการหายตัวไปของเธอนั้นกลายเป็นข่าวใหญ่ที่สุดอันดับ 2 ในรอบ 30 ปีของประเทศอังกฤษ รองจากข่าวของเจ้าหญิงไดอาน่าที่เสียชีวิตเท่านั้นเอง และนี่ก็ยังเป็นเหตุการณ์ที่สะเทือนขวัญไปทั่วทวีปยุโรป เพราะคดีนี้เป็นคดีพิศวงมากว่าเธออยู่ที่ไหนกันแน่และหายไปได้ยังไงวันนั้นเกิดอะไรขึ้นกันแน่ และสิ่งที่น่าเหลือเชื่อก็คือตำรวจทั้งประเทศเนี่ยพลิกแผ่นดินเพื่อที่จะตามหาตัวเด็กน้อยเพียงคนเดียว สื่อมวลชนก็ประโคมข่าวอย่างหนักทุกวัน แต่สุดท้ายก็ไม่เคยมีใครได้เจอเธอเลยแม้แต่ร่องรอยของเธอก็หายไปด้วย จนวาระครบ 13 ปีของเหตุการณ์นี้ ตำรวจก็ได้พบเบาะแสใหม่ที่อาจนำไปสู่การคลี่คลายคดีปริศนานี้นั่นก็คือ นายคริสเตียนบี ผู้ต้องสงสัยชาวเยอรมันวัย 43 ปี และเรื่องราวของแมดดี้ก็จบลงที่ว่า ณ ตอนนี้ ไม่รู้ว่าเธออยู่ที่ไหน ไม่รู้ว่าเธอยังมีชีวิตอยู่ไหม แต่ความหวังเดียวของพ่อและแม่ก็คือต้องการรู้ความจริงว่าวันนั้นมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เรื่องราวของแมดดี้จบลงที่ตรงนี้เรียบร้อยแล้วค่ะ เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้กันบ้าง มาคอมเมนต์คุยกันแลกเปลี่ยนความคิดเห็นที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ และสำหรับคลิปหน้า บันทึกลึกลับจะเอาเรื่องราวแบบไหนมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนั้น อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้กันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวใหม่ๆจากพวกเราบันทึกลึกลับค่ะ สำหรับคลิปนี้เราขอลาไปที่ตรงนี้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ